กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทูเกมก็อยู่ผมวันพีชเวอร์ชั่น โตไทยล่าสุดนะ 2024 ภาษาไทยด้วยเนี่ยแล้วโค้ดแจกตรึมเลยนะผมการปรับเปลี่ยนภาพไปอย่างสวยงาม นะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพ นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเกมอะไรในตัวไทยใหญ่มีหมดนะโดยเฉพาะ แพ็คของ Black Clover นะรับเติมทุกแพ็คไม่ว่าจะเป็นแพ็คอะไรแล้วแต่นะทักมาที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็วันที่ 31 มกราคมนะ วันพังแมงโวนะร้านผมรับเติมด้วยนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะครับผม อ่ะมาดูเกมนี้กันนะครับผม โตไทยนะโหลดได้เลยนะยอดดาวน์โหลดยังน้อยอยู่นะ นี่ตัวละครน่ารักปรับปรุงได้ดีมากแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับผม นะบางคนเคยเล่นเวอร์ชันนี้ตั้งแต่รุ่นแรกๆกับผมอะที่ไม่มีภาษาไทยอะ แล้วก็ปรับปรุง skill ดีขึ้นเยอะเนี่ยน่าเล่นมากนะ น่าสนใจปรับฉากปรับอะไรแบบสวยเลยอะ แล้ว rate กาชาเกินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็แจกโค้ดรัวๆเลยนะฮะ โค้ดนี้น่าจะยาวเป็นหางว่าวอะ <laughs> เนี่ยก็โซโล สุดหล่อนะฮะ ผมเขียว เขียวปือ เขียวเหมือนน้ำทะเลนะฮะ เนี่ยตัวละครก็จะเป็นแบบแนวการ์ตูนหน่อยนะครับผม บรรยากาศเกมก็เอาเรื่องภาพสวยนะฮะ แล้วมันดีตรงไหนรู้ไหมดีตรงมีภาษาไทยนี่แหละครับผม <laughs> แต่เวอร์ชันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนเก่งบ้างนะน่าจะเป็นพวกตัวเดิมๆนะครับ นี่ ข้างล่างก็จะเป็นจะดูเลยว่า speed ตัวต่อไปใครใช้ตัวละครเนาะ skill ก็จะใช้เองแล้วก็จะมี ulti นะผม นะ ulti จะเป็นแถบสีฟ้า buff ก็สำคัญนะอันนี้ โอ้โหเราอยู่ตัว B เลยเหรอ อันนี้อัพเวลครับผม นี่ค่อนข้างที่จะ เล่นง่ายหน่อยมีภาษาไทยแล้ว ตอนนั้นเล่นไม่มีภาษาไทยโอ้แปลขี้แตกเลย น่าสนใจนะเนาะ เรายังไม่เคยเล่นเกมนี้ถึง end game เลยนะเล่นแค่ช่วงต้น พอมีเกมใหญ่มาก็เลิกเล่นกันหมด จัดสักกิลดีไหม <laughs> คอมเมนต์บอกมาจัดสักกิลดีไหม น่าจะไวนะดู เดี๋ยวผมจะดูว่า มันตันไวหรือเปล่านะ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือน up skill นะ up ขั้น อ๋อ up ขั้นเสร็จสิ้นรีบเข้าด่านเพื่อทดสอบศักยภาพ โอเคนะครับผม up ขั้นตัวละคร เอามี quest ให้ทำซ้ายมือด้วยนะฮะอย่าลืม อ่ะ อันนี้ก็ยังเจอด่านกากๆอยู่นะ เดี๋ยวรอมันเลิกสอนเนี่ยไปใส่โค้ดดูว่าแจกอะไรบ้าง น่าจะแจกตัวละครดีๆหน่อยนะ เวอร์ชันนี้เราจำไม่ได้นะว่ายากไหม ไม่น่ายากนะ ไอเวอร์ชันนั้นยากนะ ยิ่งเล่นยิ่งยากนะ เฮ้เนี่ยต่อยกระบาลเนาะ พอเล่นเล่นล็อกแล้ว stream เกมนี้ต่อได้เลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำแต่จะล็อกมันไวนะ ผมเล่น2นาทีแล้วเล่นล็อกเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ แล้วก็มาจะไม่พลาด เกมใหม่ๆทุกวันก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันทุกครั้งนะครับผมแล้วก็กด Subscribe ด้วยขอบคุณมากนะฮะน้องๆทุกท่าน อันนี้อะไรครับเนี่ยภารกิจด่วน รับได้ด้วยนะฮะ ก็มี quest ให้ทำเยอะครับผม อันนี้ซองจดหมายอันนี้ของโอ้โหไปผูกบัญชีได้3 เดี๋ยวค่อยผูกครับผม หาตัวละครให้ได้ก่อน อันนี้มันจะเป็น Battle Pass เนี่ยเดี๋ยวผมพาดู ระบบรอบๆก่อนเนาะ อันนี้ร้านแพ็คฟรีนะนี่ ใช่ไหม อ้าว ทำไมมีจุดแดงๆแต่ไม่ให้วะ อ๋อต้องกด2ทีนะฮะ สวัสดิการนะครับผม ล็อกอินทุกวันนะได้พลังงานไปแล้ว1นะฮะอันนี้ คาลบ รับไปสายฟรีนะฮะ ล็อกอิน7วันโอ้โห10 10 10 10 10 10วันที่7แจกตัวนี้เลยครับผม โบอาแฮนค็อก ไอตัวนี้ก็เก่งนะ ของขวัญนะฮะมีอะไร อะไรวะ โอ้โห เฮ้ยได้รอมาด้วยครับผมวันที่5นะฮะ วันแรกได้1ตัว หรือ1เศษ น่าจะเป็น1ตัวนะวันแรก รับยังไงวะ สะสมพัน EFPVP O VP ตายแล้ว สายฟรีไม่ได้กินนะฮะ มีแต่สายเติม อันนี้ก็เติมนะฮะ รอนี่แม่งเก่งทุกเวอร์ชันเลย อันนี้ แพ็ครายวันเนี่ยอันนี้ฟรีนะ สิทธิ์188 VP ซื้อไปนะผม อันนี้ก็แห่งวิถีดาบ เติมนะอันนี้หนทางแห่งฮีโร่ เติม ไกด์มือใหม่ รางวัลโอ้โหดีมากเลยแจก แฮนค็อก นี่ดีว่ะ อันนี้อะไรไม่ทราบนะมาใส่โค้ด มีกิจกรรมเลเวลด้วยนะโอ้โหทำตามนี้ได้นามิเดอ หาที่ใส่โค้ดก่อนนะครับผม อ๋อนี่ไงเจอเลยนะเปลี่ยนรหัส โอ้โหเซิร์ฟเวอร์มี858แล้วอ่ะนะฮะ เดี๋ยวเล่น8559ดีกว่าเนาะ หรือว่า858ดีกว่ามันก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยทำไมมันใส่โค้ดในนี้อะ ในเว็บเหรอ ไม่น่าใช่นะ อ๋อมันเปลี่ยนรหัสไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เฮียผมกดผิดนะทุกคน ไม่ใช่นะนี่เลขโค้ดอยู่ตรงนี้โอ้โหตาลายไปกด ข้างๆกันเฉยเลย เดี๋ยวไปดูโค้ดเลยว่าใช้ได้ไหมนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะแล้วก็โอ้โหเฮียโคตรยาว ผมจะลองใส่ให้ดูเป็นบางอันนะผม อ้าว เฮ้ยโค้ดผิดพลาด ผิดพลาดยังไงฮะ โอ้ต้องเลือกใส่เอานะเพราะผมไปหาโค้ดเก่ามาไว้มัน บางอันมันใส่ไม่ได้ว่ะ บางอันก็ใส่ได้บางอันก็ใส่ไม่ได้เนาะประมาณนั้น ก็เลือกเอานะ7788อ๋อโอเค7788ได้ไหม77ได้ครับผม88ได้ฮะ โค้ดแม่งเยอะมากอ่ะผมไปรวมของเก่ามาด้วย ก็ใส่ให้มือหงิกไปเลยนะครับผม VP 6688นะฮะVP 66โอ้ได้อีกว่ะ เฮ้ยใบกระชาเยอะเนี่ย อ้าว เนี่ย10 10 10เลยโอ้โห ยังใช้ได้อยู่นะ ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่ อุ้ยไม่ได้แจกตัวละครเห็นนึกว่าแจกตัวละครลูฟี่นะฮะ โค้ดแรกแม่งใช้ไม่ได้โค้ดเดียวนอกนั้นใช้ได้เยอะอยู่ นะลองใส่ดูแล้วกันนะนี่ได้อีกแล้ว แต่อันนี้โค้ดน้อยมาก นี่เป็นชื่อตัวละครน่าจะแจกไหม H นะครับผมแจกไหมโอ้โหแจก10 ใบครับผม ก็ถ้าใครจะรีก็ตรงนี้เลยครับสำคัญเลยนะ OP 6 7 8 6 7 8 โอเค อันนี้ได้ เดี๋ยวผมลองใส่ให้หมดเลยนะ ได้อะไรบ้างโอ้โหได้กระชาเยอะ ผมลองใส่ให้หมดในคลิปเลยว่าน้องๆจะได้ดูว่าเอ้ย มันได้อะไรบ้างพี่น่าสนใจว่ะอย่างเงี้ย ก็มารีหาเอา ใบ10การ์ดไอ้ไม่ใช่นะกาชา10 ใบเยอะมาก โอ้โหนี่ EXP อันนี้ EXP นะครับ โอ้ยอมรับในเกมนี้อยู่ store ไทยมาดีมาก ตั้งแต่ store นอกนะแล้วมันก็เข้า store ไทยนะแล้วอยู่เลยอะ เซิร์ฟเวอร์แบบคนเล่นเยอะมากแล้วอยู่แบบยาวเลยอะ น่าสนใจ นี่ดูมันแจกอะ เผลอๆมีเป็น100 ใบอะ อันนี้โค้ดที่17นะฮะมี29โค้ดเลยอะ ถ้ามีดีๆก็จะมาฝากเรื่อยๆ ชิบหาย ใส่จนมึงอีกแล้ว แต่ผมใส่สัก20โค้ดพอนะฮะ ที่เหลือก็ น้องๆก็ใส่ต่อเนาะ นี่นะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน อันนี้ 19นี่โอ้เยอะ ต่อไป20ใส่ให้มันจบๆไปเลยเนาะจะได้เปิดทีเดียว เซิร์ฟ858นะครับผม เดี๋ยวจะรอเซิร์ฟเปิดเพิ่มก็ได้นะแต่นี้ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่ store ไทย ไม่รู้มันจะขยายหรือเปล่านะ ก็เอาไว้ก่อนนะ858พลังงานก็มานะฮะ ใกล้ละใกล้ละใกล้จบละ22ละ โอ้โห สังเกตใบกระชานะฮะ มารัวๆทีละ10 ใบ วันพีซ3322โอเคอันนี้ง่ายอยู่ ใส่ไม่ได้โค้ดแรกโค้ดเดียวนะฮะ ผมก็คงไม่เอาลงนะไอ้โค้ดแรกใส่ไม่ได้ หรือว่าไม่แน่อาจจะใส่ได้ก็ได้เดี๋ยวน้องๆลองใส่แล้วพิมพ์ดูแล้วกันเนาะ ลองพิมพ์มือดูนะ ไกลแล้ว26อีก3โค้ดนะฮะ โค้ดนี้ใส่ไม่ได้ มี2โค้ดที่ใส่ไม่ได้ โค้ดที่1กับโค้ดที่26นะ น่าจะหมดอายุ นี่แต่โค้ดตึงๆของมันยังใส่ได้ดีนะครับผม28ต่อไปโค้ดสุดท้าย แม่งโคตรยาว ไม่รู้จะเปิดเซิร์ฟใหม่หรือเปล่านี่ฉลองเซิร์ฟใหม่สโตไทย858นะฮะ น่าสนใจ โอ้โห มาดูกันว่า กาชาเปิดตรงไหนหรือว่าร้านยังไม่เปิดเวรกรรมนะเนี่ย ถ้าร้านยังไม่เปิดจบเลยเนี่ยอุตส่าห์ใส่โค้ดมานะ นี่เปิดแล้วเปิดแล้วนี่ เฮ้ยรับสมัครแบบสูงแล้วมีโอ้โห เฮ้ย ลายใบเขียวๆมันคืออะไรอ่ะ อ๋อใบเขียวๆคือนี้ อ่ะเราเอานี้เลยแบบสูงก่อนเลย โอ้โหได้เขา ชื่ออะไรวะ ลาเดสใช่ไหม ดูได้2ตัวครับโคตรฟุกเลยนะฮะ กับมงเลีย ชื่อภาษาไทยตัวละครมันแปลกๆมันไม่สมบูรณ์ ทาชิงิลูกรัก อ้าวผมได้โอ้โห เนี่ยชื่อตัวละครเหมือนมันเลี่ยงลิขสิทธิ์นะอันนี้โดฟามิงโก้นะฮะ ไอ้เหี้ยผมแม่งโคตรเอาอ่ะ3ตัวละ รอตัวซ้ำอย่างเดียว858นะเดี๋ยว stream ต่อจากแร็กนาร็อกนะครับผม ใครเห็นคลิปนี้แล้ว858โอ้โหจินเบก็มา โนเอลลูกรักมา เอาเรื่องแล้วกูจะจัดทีมยังไงล่ะเนี่ย นี่ได้เสร็จ ได้อุ้ย นึกว่าได้รอนะฮะได้โดฟามิงโกเสร็จ โอ้แค่นี้ผมก็เล่นแล้วนะฮะ เดี๋ยวทำกิจกรรมก็แจกอีกโอ้ยนี่แม่งมาทำไม คนเรือโทนะฮะ ไม่แน่อาจจะเก่ง หมดแล้วนะฮะโอ้โหคุ้มค่ามากถ้าใครจะหาดีกว่านี้ก็รีเอานะแต่ผมได้โดฟามิงโกซ้ำแล้ว แค่นี้ผมก็คุ้มค่าแล้ว เอาเฮ้ย ดูคู่หูก่อนนะเอาออกเลยครับผม เดี๋ยว เอาออกเลยไอ้สองตัวนี้นะ ไม่น่าได้ใช้อ่ะ ออกยังไงเนี่ยอุ้ย เบมาแทน คาวิดิช โมเลีย โดฟา นี่ ชอปเปอร์เหรอไว้ฮิวไหม เฮ้ยตัวนี้ผมชอบ ชอปเปอร์ไว้ฮิวเนาะ มันอยู่ข้างหน้าโอเค เฮ้ยโมเลียขาย ไม่ต้องใช้ฮิว ใครเจ๋งไม่เจ๋งต้องค่อยมาอ่าน skill นะลุยก่อน ถ้าได้ตาเหี่ยวนะแจ๋วเลย ไฟฟ้าอันนี้ดาบ นี่100 กว่าเคลียร์ จินเบ โอ้โมเลียเป็นแท้งนี่ว่า ยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลย ศัตรูตายแล้วนะฮะ น่าสนใจ เดี๋ยวไปเปิดเสียงด้วยนะผม โอ้นี่ไม่ได้อัพเลเวลนะศัตรูตายหมดแล้ว โอเคนะเดี๋ยวไปปรับเสียงก่อน เลเวล8ครับ กดที่นี่เพื่อเปิดลิฟต์เพื่อนอ๋อ เพิ่มทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวปรับเสียงดู กราฟิกเสียงเป็นยังไงบ้าง เซิร์ฟ858นะครับฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ เปลี่ยนรหัสเปลี่ยนบัญชีโค้ดแรกผูกบัญชีก็มีหมดนะฮะ อ่ะมาดู เสียงในเกมนะฮะ เฮ้ยไม่มีเสียงพากย์เลยว่ะ มีแต่เสียงเอฟเฟกต์นะฮะ โอ้โหเสียดาย ไม่มี no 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 เลยของ <laughs> เงียบกิ๊บเลย แต่แม่งก็เอาเรื่องอยู่นะ เตรียมสร้างกิว ก็ไม่เกลือนะแม่งออกมาเยอะแล้วก็ผมได้โดฟลามิงโก้ซ้ำนะค่อยยังชั่วหน่อย ไม่รู้ว่าตัวซ้ำทำยังไงบ้าง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวไปเจอกันหลังจากเล่น Ragnarok เสร็จนะครับผมเกมนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ฝากร้านเติมเกม Overtopup ของเราด้วยนะเติมเกมเติมถูกราคาย่อมเยาต้อง Overtopup นะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยครับสวัสดีครับผม